นักดื่มเฮกันลั่น ล่าสุดเขามีการประกาศไฟเขียวสามารถขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แล้วในวันพระใหญ่ แต่อย่าเพิ่งดีใจขนาดนั้นค่ะ ที่ขายได้เนี่ยเฉพาะในสนามบินเท่านั้นนะคะ แต่เขามีย้ำแย้มมาว่าต่อไปนี้เนี่ยอาจจะขายได้ตามสถานีรถไฟด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงค่ะ สดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี ได้เข้าประชุมในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งก็มีทั้งกรมควบคุมโรค กรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมด้วยค่ะ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็มีหลายหัวข้อ แต่ประเด็นที่คนให้ความสนใจเยอะๆนะคะ ก็คือการไฟเขียวให้ขายเหล้าในสนามบินในวันพระใหญ่นั่นเองค่ะในที่ประชุมนะคะ เขาคุยประเด็นการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันห้ามขาย ณ ท่าอากาศยานของบริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอท.ค่ะ ซึ่งก็มีทั้งสนามบินสุวรรณภูมิ ดอนเมือง เชียงใหม่ เชียงราย ภูเก็ต และหาดใหญ่ค่ะเขามีการพิจารณาปรับปรุงประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องกำหนดวันห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่ สาม ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ห้ามขายในวันอาสาฬหบูชา วิสาขบูชา มาฆบูชา วันเข้าพรรษาและออกพรรษา รวมทั้งหมด ห้า วันด้วยกันค่ะนับจากนี้นะคะ คณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติ หรือที่เรียกติดปากว่าคณะกรรมการน้ำเมา เขาได้ไฟเขียวให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสนามบิน ตามที่ระบุมาได้แล้วค่ะ จุดประสงค์นะคะก็คือเพื่อเกิดการใช้จ่าย สร้างรายได้จากการท่องเที่ยว แล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมภาคเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะในที่ประชุมนะคะ เขายังได้คุยกันในส่วนของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ ว่าต่อไปนี้เนี่ยมันจะมีแนวทางขอยกเว้น ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณสถานีรถไฟ หรือบนโบกี้รถไฟในวันพระใหญ่ได้หรือไม่ จุดประสงค์นะคะ ก็เหมือนการขออนุญาตให้ขายในสนามบินนั่นแหละค่ะ ก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว แต่คณะกรรมการนะคะยังต้องพิจารณาความเหมาะสม หาความ balance ระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจและประชาชนต่อไปค่ะเรามักจะเห็นได้ว่าพอถึงวันพระใหญ่แล้วก็ห้ามขายเหล้าขายเบียร์ กฎหมายนี้มันมาจากไหนกัน ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ออกประกาศนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ คือห้ามขายเหล้าในวันพระใหญ่ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า วันด้วยกันค่ะ เหตุผลที่ออกประกาศนี้นะคะ เพราะเขามองว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสินค้าที่ขัดต่อหลักศีลธรรมในพุทธศาสนานำมาซึ่งปัญหาในสังคมอีกมากมายค่ะประเด็นนี้นะคะ คุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกร สสกรุงเทพพรรคก้าวไกลค่ะ ก็เคยได้โพสต์ถามดังๆไปว่า การใช้หลักศาสนามาออกกฎหมายนั้น มันเหมือนจะขัดต่อหลักเสรีภาพในการนับถือศาสนา และเสรีภาพในการประกอบอาชีพอีกด้วย รัฐบาลอภิสิทธิ์บังคับใช้ รัฐบาลประยุทธ์ขันกฎหมายนี้ให้แน่นขึ้นไปอีกค่ะ เพราะรัฐประหารในตอนนั้นนะคะ มีการห้ามขายในโรงแรมด้วย พอมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ค่อยๆปลดล็อกกันทีละนิดค่ะ คุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการห้ามขายเหล้าในวันพระใหญ่ ควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ ข่าวสดรีแคปวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ